สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับเซลแคทอีกแล้วนะคะเซลแคทขายรถบรรทุก ISUZU คิงยนต์ค่ะ วันนี้นะคะแคทก็อยู่ที่โชว์รูม ISUZU คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะคะ ก็มาพร้อมกับ 6 ล้อขนาดกลางนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็อยู่กับเจ้าตัวนี้เลยนะคะ NPR 150 แรงม้านะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ในการต่อตัวถังที่หลากหลายนะคะ เรามาดูนะคะความยาวของแชสซีนะคะที่ให้เลือกนะคะมีกี่ขนาดนะคะ ก็จะรุ่น NPR 150 แรงม้านะคะ ก็จะมีถึง 2 ขนาดนะคะ ก็4เมตร3นะคะ แล้วก็4เมตร9ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัว4เมตร9นะคะ แล้วก็รุ่น NPR 150 แรงม้ารุ่นนี้นะคะ ก็ยังมี เกียร์พิเศษมาอีก 1 รุ่นนะคะ ก็คือเป็นเกียร์ smoother หรือว่าเกียร์กึ่งอัตโนมัตินั่นเองนะคะ ก็เพิ่มความสะดวกสบายให้กับคุณลูกค้าได้นะคะสำหรับลูกค้าชอบรุ่นไหนนะคะ ก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะใช้ช่วงสั้นนะคะก็คือ 4.3 เมตร หรือว่า 4.9 เมตรนะคะ ต่อได้ถึงราวๆ 5 เมตรเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะแคทก็อยู่กับตู้ใช่ไหมคะ อย่างที่เห็นนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูสเปคตู้กันนะคะ วันนี้แคทอยู่กับสเปคตู้ที่เป็นตู้แล้วก็มี เครื่องทำความเย็นด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูตู้คันนี้นะคะ ตู้คันนี้ก็ ความยาวนะคะ ยาวในก็อยู่ที่ประมาณ4เมตร7นะคะ แล้วก็ความกว้างนะคะของตู้คันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ2เมตร15แล้วก็ ความสูงนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ2เมตร10นะคะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็ด้านในก็จะเป็น ตู้ ทำความเย็นนะคะ ใช้สำหรับคันนี้ก็จะนำไปบรรทุกชิ้นส่วน เนื้อนะคะที่เป็นเนื้อสดนะคะ ก็น่าจะเป็นของร้านชาบูอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคันนี้ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะที่ลูกค้านะคะท่านไหนสนใจอยากได้ ตู้นะคะ ตู้ที่มีเครื่องทำความเย็นเราก็มีนะคะ เราก็สามารถจัดให้ได้ ไม่ใช่มีเฉพาะที่เป็นตู้แห้งนะคะ ตู้ทำความเย็นแบบนี้ก็มีสั่งได้เลย ธุรกิจของคุณลูกค้าเป็นแบบไหนนะคะ ก็สามารถสั่งได้นะคะ หรือว่าอยากตกแต่งอยากแต่งรถอะไรอย่างนี้นะคะ หน้าสวยๆก็สามารถแต่งได้เหมือนกันนะคะ ชอบแบบไหนทุกวันนี้นะคะ รถบรรทุก ห้างนะคะรถบรรทุกป้ายแดงของเรานะคะ ก็สามารถแต่งได้เลยนะคะ อยู่ที่ความชอบของลูกค้าเลยนะคะ สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ อยากได้รถบรรทุกนะคะ ทุกรุ่นเลยนะคะ ต่อตัวถังทุกรูปแบบนะคะ สามารถปรึกษาสอบถามเซลล์แคทได้นะคะ ปรึกษาฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ หรือว่าถ้าอยากเห็นตัวจริงนะคะ ของเซลล์แคทมาพูดคุยกันมาดื่มกาแฟก็มาได้นะคะเซลล์แคทก็ประจำอยู่ที่สาขาอีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะคะ อยู่ติดกับโรบินสันบุรีรัมย์นะคะ มาง่ายมาสะดวก ถ้ามาไม่ถูกนะคะ ก็สามารถโทรมาสอบถามเบอร์ของเซลล์แคทนะคะ ก็จะขึ้นให้ด้านล่างนี้นะคะ เบอร์ 094-7966961 นะคะ มาพูดคุยเงื่อนไขกันก่อน รับรองว่าลูกค้านะคะ เข้ามาพูดคุยกับเซลล์แคทนะคะ ได้โปรโมชั่นแคมเปญดีๆ และก็ดีที่สุดอย่างแน่นอนนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ไม่ได้เปิดตู้ให้ดูเนาะ เปิดไหมไม่เปิดก็ไม่เป็นไรเนาะก็จะดูภายนอกกันก่อนนะคะ หรือว่าอยากมาดูตัวจริงนะคะ ตัวจริงเสียงจริงนะคะคันนี้จอดอยู่ที่สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูได้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะเซลล์แคทก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ